ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Philos Gamer กับเกม Horror Hospital ภาค 3 ภาค 1กับภาค 2 น่าจะเล่นแล้วล่ะ ว่าจะมีเรื่องลึกลับเกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลแห่งนี้ ดูไม่เหมือนโรงพยาบาลเลยนะ ดูเหมือนกับไอ้คฤหาสน์อะไรสักอย่างอ๋อ นี่น่าจะย้อนไปภาคแรกนะ หลังจากที่ เวเทอร์ได้เจอกับแฟ้ม แล้วก็ออกมาจากไอ้โรงพยาบาลนั้นที่เอามารวมกับแฟนที่ชื่อว่า มิสรา จากนั้นพวกเขาก็ขี่รถกลับบ้านกันนะ จากภาคที่แล้วนะ โอเค มาสอนเราดีกว่า สอนเราอ่ะโอเค โอเค มันจะสอนเราก่อน สอนเราเล่น ให้เรายิงไปให้นี่ มันให้เราทางไหน สคริปต์ โอเค น่าจะจากภาคที่แล้วล่ะ ที่ขับรถออกมาจากไอ้โรงพยาบาล เฮ้ย
Damn it.
โมเทล เจอโมเทลแล้ว ตอนนี้เรายังขยับ ไม่สามารถขยับกล้องไปได้
This way.
รถล้มเลย ชนผีรถล้ม เรากับแฟนสาวนี้ก็จัดกระจายคนละที่คนละทาง วิ่งไปหาแฟนสาวก่อน กระเทอ ฉันบาดเจ็บอ่ะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มันทีน่าจะดูอะไรในบ้านหลังนี้อ่ะ เข้าไป นี่ตรงนู้น อย่าตามลูกศรไป จะคิดว่าไอ้ปั๊มน้ำมันนั้น น่าจะมีอะไรสักไหมฉันน่าจะค้นหา น้ำมันหรืออะไรสักมาจัดการกับรถอ่ะ แล้วก็มิสตาร์กำลังได้รับบาดเจ็บในฉันควรจะต้องช่วยเธอ อะไรเนี่ย
Where am I?
ไปย้อนไปย้อนมา มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย มีปืนให้ด้วย เดี๋ยวศูนย์ให้ด้วย รีโหลดก่อน ช่วยฉันด้วย มีบางสิ่งเกิดขึ้นที่นี่ เมืองหมอมันหายสาบสูญไปพวกเขาหายไปไหนกันหมด ยังไม่อยาก เหมือนว่าพวกเขาจะซ่อนตัวจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ภายในบ้านหลังนั้น ว่าสามารถที่จะปกป้องตัวคนเองได้ด้วยปืนสามารถที่จะโอเคฉันมีปืนละ ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครนะ น่าจะเป็นคนที่อาศัยอยู่แถวๆนี้ อะไรแป๊บๆตรงนู้น กระโดดกระโดดเอ้ย เราจะเข้าไปในปั๊มน้ำมัน เฮ้ย นะยิงพลาดไปนัดหนึ่งนะ
Shit! I will kill you!
อันนี้มีอะไร อ๋อนำไปให้กับแฟนก่อน มีเวลานับถอยหลังด้วยเหรอ มันมีเวลานับถอยหลังให้เราด้วย ขอบใจมากนะ ฉันต้องพักสักหน่อยละ ไม่คิดว่ามอเตอร์ไซค์มันพังแล้วล่ะ ต้องโอเคเดี๋ยวเราจะไปยังเมือง จะเข้าไปในเมืองนั้นกัน ไม่รู้ว่าเมืองนั้นจะมีตัวแบบเมื่อกี้อีกหรือเปล่า วิ่ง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  กระสุนเหลือ2 นัด แต่มันน่าจะไม่ให้เก็บอีกนะ เดี๋ยวดูเมื่อกี้ไม่ได้สำรวจให้ข้างในมีอะไร เจออะไรเอ่ยเจอกระสุนปืน โอเค ต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดอ่ะ น่าจะไปเช็คโอเค มีกระสุนตรงนี้ มีอะไรในนี้ เฮ้ย มือถือมันสั่นด้วย เฮ้ยตรงนี้มีแบบ เฮ้ย เหมือนว่า โมเทลแห่งนี้จะไม่มีคนอยู่ ไปสำรวจทีละห้อง เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มีเสียงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล็งไม่ได้วะ เราเล็งไม่ได้ เปิดนี้นี่ แต่เมื่อกี้มันมีรูปมือขึ้นนะเนี่ย
It's locked.
ล็อก
Awesome.
Awesome. เฮ้ย โทรศัพท์ โอ้โห โอ้โห สองรอบติดกันเลย สองรอบติดกันเลยเฮ้ย เนี่ยจะกระสุนจะกระสุน เราเจออะไร กุญแจ กุญแจอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราจะ ยิงมันก็ได้ยิงก็ยิงไปเลยอ่ะ ยิงมันเนี่ย สี่นัด ตายยากเหมือนกันนะ สี่นัดอ่ะ นี่แค่เราได้กุญแจมาไม่รู้จะเปิดกล่องนี้ได้หรือไม่
It's locked.
ล็อกอีกแล้วแต่แสดงว่าไม่ใช่
Awesome.
นี่เข้าไม่ได้ห้องนี้เข้าไม่ได้ติด ต้องการกระสุน หาค้นหากระสุนนี่มีขาไก่ด้วย เสียงอะไร ประตูฝั่งโน้นเรื่องแสงน่ะ อาจจะเราจะต้องไปฝั่งนู้น เสียงไม้ลั่น เปิด save ได้ไหม save ได้ save ไปเลย save เกม นี่เลย ถ้าจะได้กระสุนนี่ก็ต้องดูโฆษณาโอเค เราไม่ได้เปิดเน็ตอะ เฮ้ย หมด ตัวละ4 นัด เหมือนจะเป็นคันโยกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันมีเสียงแบบวิทยุอ่ะ ห้องนี้ผมเนี่ย ไม่รู้น่าจะห้องอีกห้องหนึ่งน่าจะห้องนี้ นี่ไง What อ๋อต้องการกระสุนมาก เจอกระสุนละ ว่าแล้วเชียว เจอแค่2นัด บอกว่าถ้าเรา ต้องการกระสุนคือ จะต้องดูโฆษณาโอเคเดี๋ยวเราดูโฆษณาก็ได้ โอเคตอนนี้เราเมื่อกี้เราดูโฆษณาเพื่อจะเอากระสุนมาละเพราะว่าเราต้องเจอไอ้ตัวพวกนั้นอีกแน่เลยเพราะว่ามันต้องใช้ตัวละ4นัดเลยนะ แล้วเราจะไปทางไหนต่อ อาจจะต้อง ไปยังกล่องนี้สิเนี่ยกล่องฟ้าๆเนี่ย
It's locked.
ไม่ใช่ นู่นเจอละ เจอแล้ว สับคันโยก อ้าว แล้วก็ปืนก็หายไปด้วย มันให้เรามาตรงนี้ ให้ปืนมา ไม่รู้ว่ามีลูกกี่นัดนะ เฮ้ย อย่านะอย่านะ อย่านะ กระสุนอยู่นี่ มาละเรียบร้อย จัดการตัวนี้ก่อน มี3นัดจริงด้วยกระสุนอะ ทางตันอีก ทางตัน อ้าวปุ่มวิ่ง ปุ่มวิ่งหาย เดินเอาก็ได้ อะไรวะนะ เดี๋ยว มันเขาคือใคร
What is this?
What is this? นั่นอะไร ทำไมตัวใหญ่จังเลย เฮ้ย มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา อย่าตื่นตกใจ มาเต็มเลย ข้างในนั่นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ในที่สุด คุณก็หาฉันพบ อย่างที่ สิ่งที่เกิดขึ้นในนี้ โอ้ฉันเป็นคนทำเอง โอ้ด็อกเตอร์เป็นคนจัดการผลเอง อย่าห่วง ไม่ต้องห่วงฉัน เขาบอกว่าให้เรา ยิงแล้วก็ทำลายสถานที่แห่งนี้
Son of a bitch.
โอ้ son of bitch เลย อ่ะ มี อ๋อ เป็นถังน้ำมันนี่ นี่ด็อกนี่ อ๋อ ด็อกต้องการให้เราฆ่า อ่ะ ยิงไปเลย เฮ้ย โอเค เราได้วิ่งละ วิ่ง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  เฮ้ย อย่า อย่านะ อย่านะ เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อน เฮ้ย อะไร อะไรกิ้ง ไม่สนใจ นั่นแหละ กลับมาที่เดิม ใช่ ฉัน ได้คนที่นี่ทั่วแล้ว แต่ต้องกลับไปยังซ่อมมอเตอร์ไซค์ ขับไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ กลับไปซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้ว โอเค นั่นแน่ ฮั่นแน่ 5 นัด ตัวนี้ยิง5 นัดกระสุนเหลือ1 นัด น่าจะหมดแล้วล่ะ เพราะนั่นน่าจะเป็นตัวบอสสุดท้าย กลับไปยังมอเตอร์ไซค์ การเข้ามอเตอร์ไซค์ที่อยู่บนถนนนี้แล้วอะฉัน อ๋อ น่าจะเป็นกล่องสีฟ้านั่น กล่องฟ้าฟ้ากล่องสีฟ้าที่เรายังไม่ได้เปิดนะ น่าจะมีแบบว่าอุปกรณ์ในการซ่อมมอไซค์ นี่ไง เป็นเครื่องมือ กล่องเครื่องมือ
Complete.
มาแล้วฉันซ่อมมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วปะเราออกไปจากไอสถานที่บ้าๆนี่เถอะ กดล็อกแล้ว Escape อ้าวจบ Horror Hospital ภาค 3 จบบริบูรณ์ นี่น่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วเพราะว่า เราไม่เห็นว่ามันจะมีภาคต่อน่าจะเป็นภาคจบอะ แล้วก็ ขอจบการเล่นเพียงเท่านี้ เราจะมาต่อกันในเกมอื่น เดี๋ยวเราโหลดไปแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ดูว่ามันมีเกมอะไรที่ดูน่าเล่นๆบ้าง โอเค บาย